ถ้าคุณต้องการรู้วิธีที่จะทำการตลาดออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ผมไม่มีคำตอบครับ เพราะว่าการที่จะประสบความสำเร็จในด้านการตลาดออนไลน์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยครับ ยกตัวอย่างเช่น ลักษณะของธุรกิจสไตล์การบริหาร business model หรือแม้กระทั่งสื่อออนไลน์ที่คุณเลือกใช้ครับ แต่เพื่อไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับ วันนี้ผมขอแชร์เทคนิค สี่ อย่างครับ ที่ผมใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ และผมหวังว่าคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้เพื่อจะสร้างกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จในรูปแบบของตัวคุณเองครับ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด ถ้าใครยังไม่เคยดูวิดีโอของผมนะครับ ผมเป็นนักวางแผนการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจและองค์กรต่างๆ เป็นคำถามที่ผมถูกถามบ่อยมากที่สุดอีกคำถามหนึ่งครับ ทำอย่างไรที่จะทำการตลาดออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จครับ มันเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยครับ เพราะว่าการที่จะประสบความสำเร็จในด้านการตลาดออนไลน์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลาย factor เลยครับ และยังขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกิจอีกด้วย แต่ยังไงก็ตามผมก็ต้องพยายามตอบครับ เพราะมันเป็นงานของผม วันนี้ผมจึงขออนุญาตแชร์เคล็ดลับ สี่ อย่างครับ ที่ผมใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ แล้วผมหวังว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆ ที่คุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้เพื่อสร้างกลยุทธ์ทางด้านการตลาดออนไลน์ ในรูปแบบของตัวคุณเองสำหรับธุรกิจของคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เคล็ดลับตัวแรกที่เราใช้ในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ เรียกว่า Know Your Target Audience ซึ่งก็หมายความว่าคุณต้องรู้จัก target audience ของคุณครับ target audience ในมุมของการตลาดออนไลน์ ผมก็หมายความว่ากลุ่มคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณหรือ Facebook ของคุณ เพราะว่าการที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจได้นะครับ คุณต้องสร้าง สอง สิ่งครับ สิ่งแรกก็คือคุณต้องสามารถ deliver สิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ครับ หรือความหมายหนึ่งคือคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรครับ อันที่สองคือคุณต้องสามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ครับ ซึ่งก็หมายความว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้เราก็ต้องกลับมาที่พื้นฐานก่อนครับว่าคุณรู้จักกลุ่ม target audience ของคุณมากน้อยขนาดไหน กลุ่มคนที่เข้ามาในเว็บไซต์หรือ Facebook ของคุณ คุณพอทราบไหมว่าเป็นเพศชายหรือหญิงมากกว่ากัน ช่วงอายุของเขาอยู่ประมาณไหน เขามาจากจังหวัดอะไรประเทศอะไร เขา search หาเว็บไซต์หรือ Facebook ของคุณจากคำ search อะไรครับผม คุณอย่าลืมนะครับว่าการทำการตลาดออนไลน์เราสู้กันด้วยข้อมูลครับ ลูกค้าจะอ่านเข้ามาอ่านข้อมูลในเว็บไซต์ของคุณหรือ Facebook ของคุณครับ แล้วเขาก็เปรียบเทียบกับข้อมูลของคู่แข่งครับ ถ้าข้อมูลบนเว็บไซต์หรือ Facebook ของคุณเนี่ยเขียนได้ตรงประเด็นดูเหมือนว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ครับ คุณก็จะมีโอกาสสูงที่ลูกค้าจะโทรเข้ามาติดต่อเพื่อถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งโทรเข้ามาเพื่อจะสั่งซื้อสินค้าหรือบริการจากคุณครับ วิธีที่จะเข้าใจ target audience ของคุณหรือคนที่เข้ามาในเว็บไซต์หรือ Facebook ของคุณนะครับ ในมุมของการตลาดออนไลน์เราใช้เครื่องมือครับ ในวันนี้ผมจึงขอนำเสนอเครื่องมือ สองสาม ตัวนะครับที่เราใช้ในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ เป็นเครื่องมือที่เต็มไปด้วยฟังก์ชันน่าสนใจครับ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเครื่องมือที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับฟรีครับคุณสามารถนำไปใช้ได้ฟรีนะครับเราจะทำลิงก์ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องมือเหล่านี้นะครับไว้ใต้วิดีโอตัวนี้นะครับคุณสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้หลังจากดูวิดีโอตัวนี้นะครับเครื่องมือตัวแรกที่ผมแนะนำนะครับที่เราใช้ก็คือ Google Analytics ครับเครื่องมือตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับเป็นคุณสามารถที่จะนำ Google Analytics เนี่ยเข้ามาวางไว้บนเว็บไซต์ของคุณได้ เจ้า Google Analytics เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลต่างๆ ทางสถิตินะครับเกี่ยวกับผู้ที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจะเห็นภาพโดยรวมได้เลยนะครับว่าในอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเป็นจำนวนกี่คน แบ่งเป็นสัดส่วนของลูกค้าเก่ากี่คน คนเพิ่งเข้ามาในเว็บไซต์คุณเป็นครั้งแรกกี่คนนะครับ และยังสามารถบอกถึงสิ่งที่เรียกว่า demographics ของกลุ่มคนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณได้ด้วย มันสามารถที่จะบอกได้ว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมีสัดส่วนเป็นเพศชายสักกี่เปอร์เซ็นต์ เพศหญิงกี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงอายุอยู่ประมาณไหน มาจากประเทศอะไร หรือแม้กระทั่งยังสามารถบอกได้ว่ามีความสนใจหรือ interest แบบไหนนะครับ เจ้าตัวเนี่ยสำคัญครับ interest ครับ เพราะถ้าคุณทำโฆษณาบน Google AdWords อยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโฆษณาด้วย Google Display Network หรือโฆษณาบน YouTube นะครับ คุณสามารถจะเจาะกลุ่ม โฆษณาไปที่ interest เดียวกันกับที่คุณมีข้อมูลอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณรู้ว่าคนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณมีมีความสนใจทางด้านสปอร์ตกีฬานะครับ เวลาคุณทำโฆษณาบน Google AdWords เนี่ย คุณก็เจาะไปที่กลุ่มคนเดียวกันครับ ไปเจาะไปที่กลุ่มคนที่มีความสนใจทางด้านกีฬานั่นเองครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เจ้า Google Analytics ยังสามารถบอกได้ว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ย ชอบจะเข้าไปอ่านข้อมูลในหน้าไหนหรือเพจไหนเป็นพิเศษ เป็นเวลานานสักกี่นาทีนะครับ เจ้าตัวนี้จะสามารถสะท้อนให้เราเห็นว่ากลุ่ม target audience ของเราเนี่ยเขากำลังมองหาอะไรอยู่ เขาต้องการข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ ซึ่งคุณจะสามารถไปต่อยอดได้ก็คือคุณสามารถที่จะเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆ บนเว็บไซต์ของคุณให้มีเนื้อหาเกี่ยวข้องหรือสอดคล้องกับหน้าเพจที่คนเข้ามาดูมากที่สุดครับ เจ้า Google Analytics ยังสามารถบอกถึงในมุมเทคนิคนะฮะ ยังสามารถบอกถึงเว็บเบราว์เซอร์ที่คนเข้ามาใช้ที่คนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Firefox Internet Internet Explorer หรือ Safari นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ให้คุณเห็นนะครับ สามารถบอกได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาจากเดสก์ท็อปเข้ามาจากมือถือหรือแท็บเล็ตมากกว่ากันนะครับ เจ้าตัวนี้สามารถจะบอกคุณถึง จะสะท้อนภาพให้คุณเห็นนะครับว่าถ้าคุณเห็นว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยเข้ามาด้วย mobile phone หรือมือถือนะครับมาก คุณอาจจะต้องกลับไป cross check ดูว่าเฮ้ยแล้วเว็บไซต์ของคุณเนี่ยแสดงผลบนแท็บเล็ตหรือมือถือเนี่ย มีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับเว็บไซต์ของแต่ละองค์กรก็แตกต่างกันครับ บางเว็บไซต์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเว็บไซต์ที่มีอายุหรือทำมานานแล้วนะครับ จะแสดงผลบนมือถือหรือแท็บเล็ตไม่ดีพอครับผม ซึ่งข้อมูลตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่จะบ่งชี้ได้ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณต้องปรับปรุงเว็บไซต์ครับ เพื่อให้มีการแสดงผลบนแท็บเล็ตหรือมือถือให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และยิ่งไปกว่านั้นคือ Google Analytics ยังสามารถบอกถึง behavior flow หรือสิ่งพฤติกรรมของผู้ที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณนะครับ ว่าเวลาเขาเข้ามาที่หน้าแรกแล้วเขาไปที่หน้า สอง คือหน้าไหนไปที่หน้า สาม ตำแหน่งไหนครับพอเราเห็นพฤติกรรมการเข้าเข้ามา search ของ กลุ่ม target audience ของของเราแล้วเนี่ยเราสามารถจะเดาได้ครับว่าเฮ้ยเขากำลังมองหาอะไรอยู่ เขาไปจากหน้า หนึ่ง ไปหน้า สอง เป็นประจำเลย แสดงว่าหน้า สอง มีอะไรเป็นพิเศษที่เรามองหา อาจจะตอบโจทย์คุณได้ว่าลูกค้ากำลังมีปัญหาอะไร หรือกำลังต้องการข้อมูลอะไรครับ ซึ่งทำให้คุณต่อยอดได้อีกว่าคุณก็สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเพจเพจนั้นครับผม นี่เป็นฟังก์ชันคร่าวๆที่ผม อยากจะแนะนำในการใช้ Google Analytics นะครับ คุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราใช้ในการที่จะทำให้เรารู้จัก Target Audience ได้มากขึ้นนะครับ เรียกว่า Facebook Insight จริงๆแล้วมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Google Analytics เองครับ แต่ตัวเจ้าตัวนี้อยู่บน Facebook แล้วผมพนันได้เลยว่าคนที่เป็นทำธุรกิจบน Facebook นะครับ มีไม่กี่คนหรอกครับที่เข้าไปดูข้อมูลบน Facebook Insights เพราะว่าเรามัวแต่ยุ่งที่จะขายสินค้าบริการหรือทำโฆษณาบน Facebook ครับ จนลืมนึกไปว่าเราควรจะ เรียกอะไรนะฮะ ก้าวก้าวถอยหลังมาสักหนึ่งก้าวเพื่อจะดูภาพรวมของแฟนเพจของเราครับ เพื่อจะวางแผนกลยุทธ์ในการทำการตลาดออนไลน์ใน หนึ่ง เดือนข้างหน้า สอง เดือนข้างหน้า สาม เดือนข้างหน้าครับ เจ้า Facebook Insight เนี่ยจะให้ภาพรวมเหล่านี้ครับ คุณสามารถจะเห็นมองภาพได้เลยนะครับว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยมีคนกดไลค์ในเพจของคุณมากขึ้นเป็นจำนวนสักกี่เปอร์เซ็นต์เป็นเยอะเป็นจำนวนคนสักกี่คนนะครับโพสต์ต่างๆที่คุณโพสต์ลงไปเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์มัน reach หรือมันเจาะทะลุทะลวงไปถึงแฟนเพจและกลุ่มคนต่างๆ สักจำนวนสักกี่คนนะครับ ผมแนะนำให้ถ้าถ้าคุณพอมีเวลานะครับ อาจจะใช้เวลาสักอาทิตย์ละ สิบห้า นาทีในการดูข้อมูลเหล่านี้นะครับ เจ้า Facebook Insight ยังสามารถบอกถึงสิ่งที่เรียกว่า Demographics ได้เหมือนกันนะครับ สามารถจะบอกคุณลักษณะของกลุ่มคนที่เป็นแฟนเพจของคุณนะครับ สัดส่วนของเพศชายเพศหญิงของแฟนเพจนะครับ บอกถึงช่วงอายุนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าแต่แฟนเพจของคุณเนี่ยอยู่ที่จังหวัดไหนพื้นที่ประเทศไหนมากที่สุดนะครับ เจ้าตัวนี้จะสามารถช่วยปรับแต่งวิกลยุทธ์ในการทำโฆษณาของคุณครับ ยกตัวอย่าง เช่น ถ้าคุณเห็นว่าช่วงอายุของแฟนเพจของคุณมันต่ำเกินไป คุณอยากจะได้แฟนเพจที่มีอายุสูงหน่อยเพราะคุณต้องการกำลังซื้อนะครับ คุณก็ได้ไป target ในในการทำโฆษณาเนี่ย target ไปที่ช่วงอายุที่สูงมากขึ้นนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเจ้า Facebook Insights ตัวนี้ยังสามารถบอกถึง ชนิดของโพสต์หรือ post type นะครับที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดหรือ post type ไหนที่แฟนเพจคุณชอบมากที่สุดนะครับ เวลาคุณโพสต์นะครับมันจะมีหลายโพสต์เขาจะแบ่งเป็นหลายชนิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโพสต์ที่มีแต่ข้อความอย่างเดียว โพสต์ที่มีรูปภาพ โพสต์ที่มีรูปภาพแล้วมีลิงก์ด้วย โพสต์ที่เป็นวิดีโอ ถ้าคุณเห็นข้อมูลจาก Facebook Insight นะครับเขาจะแบ่งมาเลยว่ายกตัวอย่างเช่นเห็นโพสต์ที่มีวิดีโอเนี่ยมีคนกดไลค์มากที่สุด เพราะงั้นในอาทิตย์ต่อไปคุณอาจจะทำโพสต์ที่เป็นวิดีโอมากขึ้นครับ เพราะเราต้องการดึงดูดความสนใจของแฟนเพจและกลุ่มคนที่ใช้ Facebook นั่นเองครับ และยิ่งไปกว่านั้นมันยังสามารถตอบคำถามที่หลาย ๆ คนอยากทราบได้ว่าช่วงเวลาไหนคุณควรจะโพสต์ดีที่สุดครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการโพสต์คือช่วงเวลาไหนครับ จริงๆ แล้วข้อมูลตัวนี้อยู่ที่ปลายจมูกของคุณเองครับ ใน Facebook Insight จะมีแท็บแท็บหนึ่งบอกว่าแฟนเพจของคุณเนี่ยช่วงเวลาที่แฟนเพจของคุณออนไลน์เนี่ยอยู่ช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ มันจะแสดงออกมาเป็นกราฟนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถหา peak time ได้ว่าช่วงเวลาที่แฟนเพจคุณออนไลน์มากสุดมันอยู่ประมาณไหนครับ โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้ว่าเวลาที่คุณจะโพสต์โพสต์ให้มีการทะลุทะลวงมากที่สุดเนี่ยคุณอาจจะโพสต์ก่อนหน้าแฟนเพจ peak time สักชั่วโมง สอง ชั่วโมงครับยกตัวอย่างเช่นโพสต์โพสต์ของคุณประมาณหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มเพราะ peak time อยู่ประมาณสามทุ่มอย่างนี้เป็นต้นครับ ยังมีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้จาก Facebook Insights ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการ ทำความรู้จัก target audience ของเรานะครับ ก็คือสอบถามโดยตรงเลยครับผม ถ้าคุณมีโอกาสที่ได้พูดคุยกับลูกค้านะครับ คุณน่าจะใช้โอกาสนั้นนะครับในการสอบถามข้อมูลสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการทราบจากลูกค้าเลยครับ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับจริงๆแล้ว เพราะว่าการทำการตลาดออนไลน์เมื่อคุณทำมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยในบางครั้งเราอาจจะ ลืมนึกถึงคำว่า human touch ครับผม การสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยมันดีที่สุดนะครับ มันได้ทั้งข้อมูลและยังได้สายสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกค้านะครับ คุณอาจจะสอบถามข้อมูลต่างๆ ยกตัวอย่าง เช่น อาจจะสอบถามว่าเขา search หาเว็บไซต์ของคุณหรือแฟนเพจของคุณเจอได้อย่างไรครับ เขาใช้คำ search ไหนในการค้นหาข้อมูลครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้คุณสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับในการทำโฆษณาบน Facebook หรือบน Google AdWords นะครับ คุณอาจจะสอบถามเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการที่ลูกค้ากำลังค้นหาอยู่ครับ หรือแม้กระทั่งวัตถุประสงค์ของการใช้สินค้าหรือบริการตัวนั้นครับ ซึ่งคุณจะสามารถได้เห็นภาพกว้างว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรครับ ซึ่งคุณอาจจะมีสินค้าหรือบริการอย่างอื่นเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าได้ครับ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณสามารถคุยในเชิงลึกได้อีกนะครับ คุณอาจจะสอบถามถึง feedback ถ้าลูกค้าเขาเคยใช้สินค้าบริการของเรานะครับว่า feedback เขาชอบหรือไม่ชอบอะไรในสินค้าบริการของเรา หรือถ้าเขาเคยใช้ของคู่แข่งนะครับเขามี feedback ยังไงเกี่ยวกับสินค้าของคู่แข่งครับ แล้ว ใน สุดท้ายของบทสนทนานะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ คุณควรจะขอเบอร์โทรโทรศัพท์ติดต่อกลับจากลูกค้าครับ เพื่อคุณจะได้นำเสนอสินค้าบริการในอนาคตนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่สะดวกใจที่ให้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอเป็นอีเมล address ก็ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆ ส่งเป็นเอกสารกลับไปให้กับลูกค้าครับผม นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่ SME Jump ใช้ในการนำในการรู้จัก target audience นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับเคล็ดลับตัวอื่นๆเนี่ยผมขอยกไว้เป็นวิดีโอตัวหน้าแล้วกันนะครับ เพราะไม่อยากให้วิดีโอมันยืดยาวมากนักนะครับสำหรับผู้ที่ดูวิดีโอของเราผ่าน YouTube นะครับ คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามได้นะครับ ปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามอยู่ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ การกดปุ่ม subscribe จะทำให้คุณสามารถดูวิดีโอของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับผู้ที่ดูผ่าน Facebook นะครับ เดี๋ยวเราทำลิงก์ subscribe ไว้ด้านข้างๆครับ และสำหรับผู้ที่มีเทคนิคหรือเคล็ดลับเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะครับ คุณสามารถจะแชร์เคล็ดลับของคุณได้ใต้วิดีโอตัวนี้เลยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME jump dot com สวัสดีครับ